ไป ไปต่อเลย เอ้าพีท พีทลุกขึ้นแล้วมันจะมาแล้วลุกขึ้นแล้ว
โอ๊ยลุกขึ้นไม่ไหวอ่ะมาช่วยหน่อย ลุกขึ้นไม่ไหวอ่ะ ลุกไม่ได้อ่ะช่วยหน่อย
ก็ได้ เร็วลุกขึ้นเร็วพีทเร็วลุกขึ้นสิพีท เร็วพีทเร็ว ไป ลุกก่อนลุกเร็ว ลุกก่อน โอ๊ย นั่นไงมันเดินมาแล้ว อย่าเสียงดัง เฮ้ยแพ้ไททัน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไททันโดนยิงเราต้องไปจัดการตุ๊กตาโกโกวากันดีกว่า เฮ้ยหยุดมานี่
มานี่จะดิ้นเลย
แกจะได้สักทีเอ้ยไม่
หายไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันอยู่นั่น
โอ๊ย มันนี่
ไป นี่
หยุดอยู่ตรงนี้อุ้ย นั่งเลย
เฮ้ยพวกเธอจับมันมาทำไมเนี่ย
เอ้าถ้าไม่จับไว้มันก็
ยิงคน
จัดการพวกเราดิ
เออจริงว่ะ งั้น เดี๋ยวเราต้องมัดไว้ดีกว่าเดี๋ยวฉันไปหาเชือกมา
โอเครีบไปหาเลยนะ
เออรีบไปเลย
โอ๊ย
ตุ๊กตานี่
หยุด โอ๊ยหยุด
เฮ้ยมาแล้ว
เร็วเร็ว
เร็ว
โอ้ยเร็วรีบมัดดิมัดนะ
เร็ว เร็วเร็ว
อุ้ยหยุดนะอุ้ยแต่ตั้นเร็วโอ้ยเร็วดิเอ้ย เสร็จสักที
เฮ้ย
เฮ้ย
จับหัวไว้ก่อนอย่าให้มันหันหัวมาหาพวกเรานะ
โอ๊ย โอ๊ยมดกัด
จับมันก่อนนะไม่งั้นตายกันหมดแน่
แล้วจะให้ฉันจับนานแค่ไหนเนี่ย
จับไว้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปหาอุปกรณ์มาจัดการมันก่อน
โอ๊ย โอ๊ยอย่า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
งั้นเรามาช่วยกันจับหัวมันได้ไหม
โอ๊ยแล้วเมื่อไหร่ไททันจะมาเนี่ยโอ๊ย
เรามาแล้วทุกคน
โอ๊ยรีบๆไปแล้วโอ๊ย
เฮ้ยเร็ว
เอาทุกคนเอาอุปกรณ์ไปเลย
เฮ้มา
เร็วๆพี่เร็วๆมันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วพี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย
โอ้ยผิดด้านมาเนี่ย
โอ๊ยไม่ได้ผิดด้าน
เร็วเร็วอ้าย
รอฉัน
เร็วเร็ว
เฮ้ย
อ้าย
เฮ้ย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 
โอ๊ย
เร็ว
เอาเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊
อ้าว
ย
มา
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 
อยู่นิ่งๆดิ
เฮ้ย
โอ๊ยระวังนะ
เฮ้ยจับหัวก่อนเร็ว
โอ๊ยหยุด โอ๊ย
อยู่นิ่ง
โอ๊ยมันไม่ได้ผลอ่ะ
เอาค้อน
เอาอย่างอื่นมา
เฮ้ย เอานี่ดีกว่าเอาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอามานี่เราตีเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เราทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นเหล็กอ่ะเฮ้ย
เอ้ย โอ้ หรือว่าพวกเราจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
งั้นแค่พวกเราต้องไปช่วยไททันหาอะไรมาจัดการโกโกวา
โอ๊ยอยู่นิ่งๆโอเคท่านเรารีบไปดีกว่าไปแล้ว
โอเคไปเร็ว เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ย ทำไงดีอะ
เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
เออก็ได้ยินอยู่นะเสียงอะไรอะ
เสียงนี้ก็คือเสียงโกโกวาไง เฮ้ยเฮ้ย
โกโกวาโกชิพีซิม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเฮ้ย รอด้วยเฮ้ย
เอาแพ้แล้วเหรอ ใช่ เจ็บอะแล้วไตตันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไตตัน
ใช่เราอยู่นี่เองว่าแต่ต้องลงไงเนี่ย
กระโดดลงมาเลยลูกผู้ชายไม่ต้องกลัว
จริงเหรอให้ฉันกระโดดเนี่ยนะ เฮ้ยเสียว
ลงมาเลยกระโดดมาเลยลงมาเร็ว
ลงมาเลยไม่ต้องกลัวมันแค่นั้นเองไม่เห็นสูงเลยลงมาเลย
โอ้โห โคตรง่ายนะไม่สูงเลยเฮ้ยลงไงอะเฮ้ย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 ฮ่าลงไม่ได้จริงนะนี่
เออลงมาเลยเออเออตรงนั้นแหละเออใกล้ได้แล้วโอ้ยอีกนิด
เฮ้ยมดแดงมาแล้วจะลงไงเนี่ยเฮ้ยลงไงอะฮ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงก็ลงยากว่ะ อุ้ยฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเลยกระโดดเลยเอ้ยเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ย
อุ้ย
โอ๊ย ลงมาได้สักทีนะไตตันเล่นตัวอยู่ตั้งนาน
จริงอ่ะพีท เฮ้ยพีทระระวังข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ยพีทระวัง
อะไรของพวกเธอนี่
ระวังเฮ้ยพีท
อะไร
ระวัง
หนีเร็วมาเร็วมาเร็ว หนีเร็วมาเร็วเฮ้ย
คนคนไทย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หนีเร็ว เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ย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  เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยผิดฟังแล้ว ทุกคนรีบหนีนะมาหนึ่งสองสามไป เฮ้ย เร็วเร็ว
โอ๊ย พี่เข้าไปโอ๊ยได้เลยมั้ง
เฮ้ยเข้ามาทำไมเนี่ย
แอบไหม คนอย่าเสียงดังมันไปแล้วอ้าว
เงียบปากสิ
เจ็บ
ทนหน่อยไม่ได้เหรอเสียงโคตรดัง
เสียงดังเมื่อกี้มันเกือบจับได้แล้วนะเธอ
เรามาโดนเหยียบเองวะล่ะ อุ้ย พีท มันไปหรือยัง
ไม่รู้ไปรู้ได้ไงเรา
น่าจะไปแล้วนะเห็นเงียบไม่มีใครแล้วอ่ะ
เออมันน่าจะไปแล้วแหละ
จริงเหรอ
อืม
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่แล้วแหละ
เออ
นับสาม
สอง
สอง 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ว้
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวสู้
ทุกคนดูนั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย